สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 11 กันยายน 2564 ครับผมนครตะลอนทัวร์นะครับ มื้อนี้เดินทางมาจากอำเภอดงหลวงนะครับ จังหวัดมุกดาหาร นะครับ ตอนนี้ก็ฮอดที่ นะครับบ้านพังแดงนะครับนี่บ้านพังแดงตำบลพังแดง อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ผมจะลงไปอำเภอเขาวงนะครับ แต่ธรรมดาแล้วก็สิไปตามถนนเส้นนี้แหละครับ เป็นถนนหมายเลข 2287 นะครับ ซึ่งลง โพ้นครับไปลงบ้านกุดปลาข้าวนะครับอำเภอเขาวงเลย แต่ว่ามื้อนี้นะครับ ผมสิบ่ไปทางกัน หลวงหมายเลข 2287 นะครับ ผมสิแว่ นะครับ เข้าไปทางบ้านแจงนางนะครับ บ้านแจงนางกับตำบลกกตูมนะครับอำเภอดงหลวงจังหวัด มุกดาหารที่กันนะครับมื้อนี้ก็มาครับนี่ครับยายติ๊กคือเขาครับนี่ครับนี่
สวัสดีค่ะ
นี่ครับยายติ๊ก
มื้อนี้สิไปทางลัดจ้ะ
สิลงอำเภอเขาวง แต่ว่าสิไปทางลัดไปทางบ้านแจงนางนะครับ เพื่อสิไปหาหน่อไม้บ้านแจงนางเมื่อแกงนะครับ
บ่ไปสายลักเนาะ
บ่ไปสายลักนะครับ
ไปทางลัด
เอาตามเบิ่งนะครับพี่น้องครับ
เบิ่งซ่อมเบิ่งถนนเพิ่นดีดีก็เลยไปล่องเบิ่งจ้ะ
เส้นนี้คือถนนหมายเลข 2287 ครับที่มาจากอำเภอดงหลวง นะครับลงไปคุณละครับอำเภอเขาวง นี่กับปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันอยู่บ้านพังแดงนะครับตำบลพังแดง นะครับ ถนนเส้นนี้ 2287 กับผ่านบ้านกกตูม บ้านมะนาวนะครับ บ้านกกกอก บ้านขัวสูงพุ่นละครับลงไปอำเภอเขาวง นะครับ เรียกว่าถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2287 ครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องแวะลงไปนี่ครับนี่
อันนี้ขายเห็ดจ้ะ
โอ้นี่ขายเห็ดสองข้างทางนี่ครับ
โอ้เห็ดหลายค่ะ
นะครับ
มาย่ามเห็ดออกจ้ะ
เห็ดหลายครับยามนี่เนาะยายจริงเนาะ
โงกเห็ดแดงเห็ดแลเห็ดโอ้หลายเห็ดไข่ก็มี
นี่ครับถนน 2287 นี่ครับ 2287 แต่ว่าผมสีเลี้ยวไป นี่ครับทีซี่ไปน้ำตกห้วยเล่า
10 กิโลเมตรค่ะ
10 กิโลเมตร
ป้ายสิบอกว่าโรงเรียนห้วยตาเปิดเลี้ยวซ้ายเลย นี่ค่ะ
โอ้ไปโรงเรียนห้วยตะเปอะบ้านตะเปอะ
18 กิโลเมตรนะคะ
อำเภอคำชะอีเลยครับบ้านตะเปอะนี่ครับถนนเส้นนี้แหละครับนี่ นะครับเป็นถนน ทางหลวงชนบทครับนี่ ถนนทางหลวงชนบทแต่ว่าลาดยางไม่ไหมครับนี่แลน สำบายนี่ผมก็เลยสิไป ลัดไปนี้นะครับ
ผ่านองค์การบริหารส่วนตำบล พังแดง
อันนี้คือ องค์การบริหารส่วนตำบลพังแดงนะครับเนี่ย ตำบลพังแดงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับ ตอนนี้ผมนครตะลอนทัวร์ครับยายติ๊ก อยู่ในเขตอำเภอดงหลวงนะครับจังหวัดมุกดาหาร เป็นถนนรพชนะครับ
จ้ะ
ปัจจุบันก็เรียกว่าทางหลวงชนบท นี่แม่นบ่ยายนี่ป้ายไปอำเภอเขาวงนี่
แม่นี่ค่ะอำเภอเขาวงตรงไป โอ้สองข้างทางก็เป็นสวนยาง
อำเภอเขาวง
สลับ การทำนา อ๋อเบิ่งสวนยางเพิ่นงามงามทางซ้าย
อ๋อมีแต่สวนยางเนาะ
สวนยางกับสลับกับ แบ่งที่เป็น ทำนานํ
ร่องน้ำธรรมชาติ
ทำนากับสวนยางนำป่าไม้เบญจพรรณ โอ้ อุดมสมบูรณ์ค่ะ
ยังเป็นป่าอยู่ครับ เป็นภูเขาเป็นป่ามีธงนะ
อำเภอเขาวง 49 กิโลเมตรค่ะ โอ้บ่ไกลตัวจัง
นี่ครับสิไปอำเภอเขาวงครับ49กิโล
สมทางลัด
เอาเบิ่งธรรมชาติครับมื้อนี้ เบิ่งถนน
ทางลัดทางลัด
เบิ่งถนนที่เป็นธรรมชาติ
ภูเขางามงาม
ส่วนมากสิเป็นป่ายางนะยายเนาะ
แม่นค่ะ เดี๋ยวนี้เฮ็ดสวนยางกันหลายแบ่งพื้นที่
นี่ครับสวนยาง รถก็เที่ยวดีนะครับเส้นนี้เพราะว่าเป็นเส้นทางลัด
ถนนมันดีจ้ะ
มื้อนี้ผมกับยายตีพาพี่น้องศึกษาเส้นทางธรรมชาติครับ <laughs> อันนี้เป็นห้วยบางไส้นะครับ โอ้ห้วยใหญ่ในห้วยบางไส้นี่ โอ้ครับไหลลงไปจังหวัดมุกดาหาร ห้วยบางทราย
โอ้สะพานใหญ่เติบเลยนี่
ยาว
ปาดโถ
ห้วยบางไส้นี่กว้างนะ
อ๋อ Sharp curve sharp curve
โค้งอันตรายครับ
โอ้กลางค่ำกลางคืนมาต้องระวังเลยจ้ะ ท่านผู้บ่คุ้นเส้นทางนะ ไม่ชำนาญเส้นทางโปรดระวัง
โอ้แสงแดดย้อนแสงละ
เทือกเขา
นี่ครับเป็นป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับเป็นเทือกเขา เส้นนี้ถ้าผู้บ่ฮู้จักก็บ่กล้ามาเลยครับ เพราะว่าก็ ถือว่าเปลี่ยวจักหน่อยอยู่เนาะยายเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นเปลี่ยวจักหน่อยครับบ้านคนก็สิบ่ใครมีปานใด
ยามคืนก็บ่เป็นตามาปานใดเด้ แต่ยามเว้นนี่หลายอยู่คนเที่ยวไปเที่ยวมาก็หลายอยู่จ้ะ คนมาไร่มาสวนแหม ห้วยยายเหิมกัน
นี่ครับยังเป็นป่า เป็นป่าธรรมชาติอยู่ครับนี่ครับ เป็นที่หลวง เนาะเป็นป่านี่เป็นที่หลวงครับ แต่ว่าถนนดีครับก็ลาดยางไม่ไหม้ครับเป็นทางหลวง ทางหลวงชนบท เป็นตาย้านบ่ใหญ่
บ่เป็นตาย้านเด้เพราะว่ามันถนนก็ดีแล้วก็ ส่วนมากก็เป็นนี่เด้เป็นทาง โอ้ยมันแปลนแล้วซุมื้อนี่พวกเนี้ย เฮ็ดสวนมัน
มองลุ่มๆก็เฮ็ดนาครับ
เออเป็นสั้นๆขึ้นไปก็เป็นโคกขึ้นไปก็เป็นปลูกมันจ้ะ
ปลูกมัน
บ่เป็นป่าทึบแล้ว ชาวไร่ชาวสวนเพิ่นก็อยู่ไร่อยู่สวนตลอดแต่ว่ากลางคืนนี่ บ่แนะนำให้มาเด้อจ้ะมันอยากเปลี่ยวจักหน่อย
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับซุมื้อนี้เพราะว่า
ค่ะ
มันเจริญแล้วครับถนนก็จังดีจังซี่แหละครับ คนก็มาไร่มานาหลาย เส้นทางนี้ก็เคยขี่แต่สมัยมันลาดยางครับเป็นถนนหินผมก็เคยเที่ยวอยู่ แต่ว่าก็บ่มาบ่อยปานใดครับเป็นเส้นทางลัด เป็นป่าเป็นเขาจังซี่แหละครับไปเรื่อยๆ เป็นป่าเป็นเขาเป็นสวนยาง
มีบ้านคนอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย นี่ก็สู่บ้านอะไรบ้านคนหลายหลัง
เป็นบ้านเอาเริ่มมาแล้วครับเริ่มออกมาแล้วนี่
มาสร้างนี่นะคะเนี่ย
เริ่มมาสร้างบ้าน แต่ว่าอยู่ในเขตนี้นะครับผมยังบ่มั่นใจปานใดว่าเป็นอำเภอดงหลวงหรืออำเภอคำชะอีนะครับ เดี๋ยวฮอดหมู่บ้านแล้วสิเบิ่งครับโอ้เขาบ่นี่คืออยู่สูงเลยนี่แม่
หน้าโคกจ้ะ
หน้าโคก ป่ามันเถียงหน้าหน่อย นี่เป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่นี่
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวเบิ่งได้เลยว่าบ้านหยัง
บ้านนาคองบ้านอะไรเนี่ยเห็นป้ายเดี๋ยว
อยากรู้จักว่าเป็นอำเภอใดนะ
ดงหลวงจ้ะ
น้ำตก
ถึงเวลาอีก5 กิโลเมตร
น้ำตกห้วยเล่าบ่
จ้ะ สิอยู่เทิงภูบ่ล่ะติ น้ำตกห้วยเราอีก5 กิโลเมตรต้องมีทางแยกไปน้ำตกอีกแล้ว
บ่ใครมาปานใดครับเส้นนี้เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิเป็นอำเภอใด ยังบ่มั่นใจปานใดครับ เขตชุมชน เป็นหมู่บ้านแหละครับเนี่ยแต่ว่ายังบ่เห็นป้ายบ้าน
ที่นี่แก่งม่วง
แก่งม่วงแก่งม่วงอยู่ห้วยทราย
ลงไปหัน เป็นแก่งติ โอ้
โอ้บ่เห็นชื่อหมู่บ้าน
มันฤดูการทำนาเนาะคนบ่ค่อยอยู่เรือนอยู่ซ่าน มันไปให้ไปสวน
ยังบ่เห็นชื่อหมู่บ้านยังบ่รู้จักว่าบ้านหยังครับเดี๋ยวผมหาอยู่ บ่ใครมาครับเส้นทางนี่บ่ใครมา <laughs> โดนๆสิมาเทื่อนึงนี่ครับ เป็นเส้นทางลัดจาก ตำบลพังแดงนะครับ มา ตำบลโคกตูมบ้านแจ้งนางนะครับตำบลโคกตูม มาตำบลบ้านค้อกันครับ ไปบ้านตะเปอะบ้านตะเปอะนี่ตำบลบ้านค้อ อำเภอคำชะอีครับ
อ้อรถอีแตน <laughs> รถเปิดประทุน โอ้หุ่นสร้าง
บ้านใหญ่อยู่ได้ยายแต่ว่าคือบ่มีชื่อบ้าน
บ้านเห็นป้ายจ้า เดี๋ยวมีป้ายบอก ลงบ้านอันนี้บ้านนี้ยังจ้า หน้าคลอง ฮะ ทุ่งคลอง หนองคลอง ตำบลนี่ยังจ้ะ ตำบลพังแดงอำเภอดงหลวง โอ้ขอบคุณหลายๆจ้ะ มีหลายหลังคาเฮือนบ่หมู่บ้านเฮา ขอบคุณหลายๆจ้ะแม่นอยู่
โอ้ยังเป็นอำเภอดงหลวงอยู่ครับ
ตำของตำบลพังแดง ตำบลพังแดงอำเภอดง
อันนี้คือบ้านหนองค้องครับนี่บ้านหนองค้องตำบลพังแดง
อำเภอดงหลวง
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับ
จ้า
เมื่อกี้ผมสงสัยว่าเป็นอำเภอคำชะอีว่าแม่นครับยังเป็นอำเภอดงหลวงอยู่ครับ ตำบลพังแดงอยู่ เมื่อกี้ขามห้วยทรายมาเนี่ยผมว่ามันสิแยกเขตแดนบ่แม่นครับ บ้านหนองคอง แม่นบ่ยาย
แม่นจ้ะ
โอ้ย้อนแสงแล้วบัดนี้ ห้วยยังนี่
นะ
ห้วยทรายคือเก่าหั่นเนาะ แม่นบ่
ห้วยบางทราย
ห้วยบางทราย
ป้าย
โอ้ยป้ายเครือไม้บังมากป้าย <laughs> ป้ายเลี้ยวบ่เห็นเครือไม้บัง
หย่อนเลย
บ้านหนองคอง
ใช่ ขรุขระนิดหน่อย
ไปหาใส่เบ็ดบ่เนี่ย
โอ้ทางซ้ายมันยังละอันถุงกักสากน่ะโกโก้ว่านั่น <laughs> เพิ่นปลูกหยัง
โอ้บรรยากาศดีครับบ้านแถวนี้ บ้านหนองคอง นะครับ ตำบลพังแดงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ทำนาเป็นอาชีพหลัก โอ้โหไปหาเห็ดเต็มกระตา โอ้ยามนี้เพิ่นไปหาเห็ด
อ๋อนี่เป็นบ้านอย่างนี้
บ้านห้วยเล่าจ้ะบ้านนี่ติดกับหนองค้อง
โอ นี่
บ้านห้วยเล่า
อันนี้เป็นบ้านห้วยเลานะครับ
จ้ะ
บ้านห้วยเล่า ตำบลพังแดงอยู่ครับอำเภอ ดงหลวงจังหวัดมุกดาหารอยู่ ครับ ครับยายติ๊กผ้าเบิงธรรมชาติครับนี่โอ้ยปลาเขา โอ้งามเนาะ อาดเขา
อาชีพหลักเพิ่นเฮ็ดนาแล้วก็เฮ็ดสวนยางจ้ะ
ทำหน้าทำสวนครับ
อันนี้ไร่นาสวนผสมเพิ่นนี่ อันทางขวาเนี่ยไปไสนะบัดนี้สำนักสงฆ์วัดป่าภูหยวกจ้ะ ธรรมดามีบ้านก็มีวัด
บ้านบ่หลายหลังเนาะ
บ่จะเป็นบ้านน้อยๆเด้
บ้านน้อยๆกับ ขายทิพเขา
คือไทบ้านเฮาแต่ คือ
โอ้เป็น
น้ำเขาเอาน้ำหมู่บ้านเอากระตุงมาเอาน้ำอยู่หมู่บ้าน
บ้านที่ บ้านน้อยๆครับแต่ว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
เป็นแต่สงบสุขและร่มรื่นแล้วนี่ ชีวิตชนบทดีดีดีจ้ะ ห่างไกลโควิด สอนเพิ่นไปหาเห็ดว่าหันสุดสวนว่าเต็มตา
โอ้เห็ดหลายครับประเภทเห็ด
หลายยามนี้มายามเห็ดออกจ้ะ
เห็ดหลายแต่ว่าเป็นเห็ด ผสมครับเห็ดเอิ้นเห็ดแหล่ว่ะ เห็ดแดงๆเห็ด
เห็ดแลเห็ดทานเห็ดโก
นะครับอันนี้บ้านไหนเนาะ
เห็ดละโงกก็มี
ห้วยเหล่าโอ้บ้านห้วยเหล่าครับ
บ้านห้วยเล่าคือเก่าล่ะจ้ะ
นี่บ้านห้วยเหล่าครับบ้านห้วยเหล่า
ใหญ่กว่าบ้านวังหันอยู่ติ
คือป้ายคือป้ายผงชูรสบ่แม่น
ยางก้อนถ้วยยางก้อนถ้วย <laughs> รับซื้อยางก้อนถ้วย
โอ้ขายอย่างนี้ไหม
นี่เราควันชวนๆอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ
วันทวนทวน้
ปิ้งไก่ นั่น อาหารแช่แข็งเพิ่นก็มาขายส่งฮอดบ้าน โอ
เห็ดหลายครับแต่ว่าก็บ่กล้ากินผมบ่กล้ากินเห็ด
้ บ่กล้าซื้อ บ่กล้าซื้อย่านจ้ะ
ย่านครับเพราะว่า
ย่านถือเห็ดเบื่อ เพิ่นก็เซียนหาเห็ดอยู่แล้วตอนนี้ได้เห็ดนี่
นี่ร้าน
นี่ไง นี่ขายเห็ดนี่เต็ม
หลายเลยครับ อยากอยู่ครับแต่ว่าหันบ่กล้ากิน
ป๊าด เต็มอันเต็มผ้าขาวขันโตกอยู่เห็นได้ป๊าดอ่อนซ้อนเลย เออเห็ดหลายเนาะ
บ้านหนองเล่าเนาะ โอ้เป็นเทือกเขางามเลยนะ
อันนี้วัดป่าห้วยเรา ไม่นังนี่
ตอนนี้ครับเป็นถนนที่เต็มไปด้วยธรรมชาติสวนยางสองข้างทาง นะครับ หมู่บ้านห่างๆแน่ นะครับเป็นเส้นทางลัดนะครับ จากอำเภอดงหลวงไปอำเภอเขาวงนะครับ
ภูเขายังอุดมสมบูรณ์อยู่
กะบ่ใครได้มาครับผมกับยายตีก็ได้โดนๆมาเทื่อนึงมื้อนี้มาก็ถือโอกาส
คุณน่ะ
ถ่ายวิวทิวทัศน์ธรรมชาตินะครับให้พี่น้องได้เบิ่ง ถนนทางหลวงชนบทครับ ห้วยกระบกห้วยกระเบกห้วยกระแบก ห้วยกระบกห้วยกระแบก มื้อนี้เดินทางมาจากอำเภอดงหลวงนะครับกับผ่านมาก็เอาไทยพี่น้องในเบิง นะครับเบิงธรรมชาติน้ำกันครับมื้อนี้วันที่11กันยายน 2564โอ้รถเกียร์มั่นครับผม
โอ้อันนี้อันนั้นเพิ่นกู้มันนี่เก็บมันได้แล้วนี่
เบิงธรรมชาติ
จะเอาไปส่งนี่ไปขายได้บัดนี้
โอ้ยใส่รถไถเลยครับนี่โอ้
ใส่สลีรถไถเลย
นี่ครับโอ้เป็นบรรยากาศของวิถีชีวิตอีหลีครับนี่
มา พอเพิ่นเก็บเกี่ยวมันพอดีตัวนี่แหม
หนาเบิ้งหนาเบิ้งครับเอา
จ้า สลับกับการเฮ็ดทำนา เออ แต่ว่าสวนอ้อยบ่ค่อยมีเนาะนี่เนาะ เป็นสวนยางซะมากกว่าจ้ะ
สวนอ้อยบ่มีโรงงานผมบ่ค่อยปลูกส่วนมากสิปลูกยาง
ขนส่งยากลำบาก
มันไกลได้มองขาย
โอ้
แต่ว่าสวนยาง
รถอันนี้หลายแท้
นี่ครับรถอีแตนนะครับเอื้อนรถอีแตนนี่ครับโอ้รถไถเดินตาม
ได้ข นมันอย่างเดียว
ทางหลวงชนบท
4012จ้ะ
4012บ่
จ้ะ
อันนี้เป็นวัยรุ่นบ่นี่แม่
ประจำหมู่บ้านจ้ะ
มาจากไหนน้อนี่วัยรุ่น
ห่างไกลไร้โควิด้
โอ มาเที่ยวน้ำตกว่ามีน้ำตก
แม่นอยู่มั้งเนี่ย หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติภูผายน เป็นส่วนหนึ่งของภูพาน
ถนน ดีได้เนาะยายเนาะ
จ้า
ถนนสวยได้เนี่ยไหม เอา
ถนนเรียบเขาบ่โคขา
เบิ่งธรรมชาติครับเบิ่งธรรมชาติอ๋อนี่โค้งครับนี่โค้ง
เห็นเครื่องหมายเลยนี่ มาค่ำคืนของจ้าว่าโค้ง มาค่ำคืนก็เหลือมภาพภาพ
โอ้ชัดเจนดีเนาะ
จ้า
ติดแสงไฟหน้ารถนี่เห็นชัดเลยครับแสดงว่าโค้ง
ชาร์โค ถนนดีจ้าโอ้นี่ปลอดภัยดีดีดี ตะกี้มาตั้งแต่จำบ่ได้ว่าจักปีแล้วมาทางแดงมาตอน แล้วมาอีกเทื่อนึงก็กำลังสร้าง
เบิ่งไปนะมันไปยังไง
ก็ป้ายบอกบ้านจ้า
บ้านโนนสมบูรณ์บ้านแจงนางบ้านสารแว
บ้านแกงนางบ้านสารแว ไปดีหมด
นี่ครับผมที่ไปออกบ้านสารแวนะครับกสิลงอำเภอเขาวง นะครับกสิพันบ้านแจงนาง บ้านตะเปอะ บ้านด้านสร้างนะครับ เอาพาพี่น้องชมบ้าน ชนบท ถนนทางหลวงชนบทนี่ครับ เป็นเส้นทางลัด นะครับ
อันนี้หน่วย
หน่วย
พิทักษ์อุทยาน
พิทักษ์ป่า ภูผายน
อุทยานแห่งชาติภูผายนโอ
โอ้ฮอดพี่บอกภูผายนไหม
้ จ้า สาขาภูพาน
ภูผายน โอ้พื้นที่ไก่เลยเนาะภูผายน
ปูพรมไปหมดเลยเลย ติดอำเภอดงหลวงติดอำเภอเขาวงของนา
พี่ได้น้ำตก
นี่น้ำตกห้วยเรา
โอ้น้ำตกห้วยเรา
นี่จะลงไปอีกทางซ้ายมือนี่
อันนี้ยังเป็นเขตบ้านห้วยเล่าอยู่เนาะ
มีคนลงไปเล่นไหมวะ โอ้
ไกลวะ
บ่ไกล
มีรถบ่
บ่ วัยรุ่นบ่มีวัยรุ่นไปเล่น บ่กล้าเข้าไปดอกยานโอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด หาเฮ็ดเต็มกระตา
โอ้ช่วงนี้อยากแตกจังหน่อยเลย น้ำเสาะ
ฝนเสาะ
น้ำกัดเสาะว่าเลย
น้ำฝนเสาะ ห้อยตากก็มี
น้ำกัดเสาะ แถวชนบทเฮาได้ทางซ้ำนี่ก็ถือว่าดีแล้วครับนี่ ว่าเป็นขี้ตม มีรถสวนครับรถเก๋ง เส้นทางนี้กันผู้บ่คุ้นเคยเที่ยวกับบ่เคยมาเลยครับส่วนมาก
อืม
ผู้ที่มาก็คือคน ผู้ที่ ผู้ที่อยู่แถวนี้แหละครับ
อืม
บ้านอยู่แถวนี้ที่มา
อืมแม่ตากมันเพิ่น
โอ้ โอ้มองนี่น้ำท่วมบ่เนี่ยน้ำไหล
น้ำตากมัน น้ำบ่มีหม้องระบาย <laughs> ฝนตกชุก
สิไหลใส่ถนนเฮ็ดให้ถนนเสีย
จ้ะ ฝนตกฝนตกยามฝนเป็นสิล่ะ โอ้โห
คลิปนี้เบิ่งธรรมชาติล้วนๆครับ ชมธรรมชาติล้วนๆ
อะถนน ระวัง
ฝนครับฝน
ครุขระบุรี
เฮ็ดให้ถนนนี่น้ำมาสิไหลท่วมถนนก็ได้ครับเฮ็ดให้ถนนเสียได้ง่ายๆน้ำอันตรายครับ ไหลเซาะหินกับหินก้อนหมดแล้ว อันนี้เป็นหน่วยพิทักษ์ป่านะครับนี่ครับ ต้นหนาผมนี่ข้างขวามือ
ว่าอันนี้ผมเนี่ย อันนี้
มันอยากหน่วย อยาก
ป่า แผนใหม่
โอ้
อ๋อ บ้านหนองพอง
หน่วยพิทักษ์ป่า
บ้านป่าบ้านหนองพอง
หน่วยรักษาป่าครับ
พันกาใหม่ได้หลายดอกป่ามือ
ผู้สวนยาง โอ้สวนยางใหญ่แสดงว่าอายุหลายปีเลยเนาะปลูกหลายนะ สวนยางครับ
มันเดี๋ยวมันกรีดอยู่
อันนี้คือสวนยางอีสานนี่ครับนี่ มันเป็นภาคใต้นะครับอันนี้เป็นภาคอีสานนะครับ ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ระหว่างอำเภอ หนองสูงกับระหว่างอำเภอ คำชะอีกับอำเภอดงหลวง นี่ครับสี่ระหว่างสองอำเภอนี่นะครับ
วัดหรือเปล่า
กำลังเข้าป่ายางครับนี่
วัดป่าภูแฝด จ้าทางขวามือเมื่อกี้เนี่ย โอเค
โอ้สวนยาง
สวนยาง
เหมือนภาคใต้เลยครับป้าดสวนยางพุ่นนะครับป้าดสาธอ่อนนะ ป้าดครับ
มันธรรมดา
โอ้เป็นจะได้เงินเนี่ยเนาะสวนยาง กรีดแล้วกรีดอีก
สวนยางทั้งเบิดเลยนี่
แมนเมดครับ นะครับ
อ่อนซ่อนเนาะ
จังหวัดมุกดาหารนะครับนี่
บ้านนี่นะ
แต่ว่าผม ยังว่ามั่นใจว่าเป็นอำเภอคำชะอีหรืออำเภอดงหลวง โอ้นี่ครับ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ฝูงสุนัข
เจ้าถิ่นครับ
ประจำอยู่นี่เลย เจ้าถนน ป่ายางครับ เขาเขตป่ายาง
บ้านคำเบิ่มบามเลยได้บาทเนี่ย
บ้านคำเบิ่มบาม บ้านคำเบิ่มบามนะครับสิเป็นอำเภอคำชะอีครับ บ้านคำเบิ่มบาม
โอ้
แม่นบ่ครับเบิ่งก่อน
เอาคำเบิ่มบามว่าแม่คำสี คำเบิ่มบาม
ป้านี่ครับป่ายางครับเบิ่งแสดงว่าปลูกหลายปีใหญ่ป้าเขามานี่ร่มรื่นเลยครับนี่ สองข้าง ทึ่งสองข้างถนนครับเป็นสวนยาง มีบ้านอยู่นี่พร้อม โอ้นี่ครับ
ตำบลแก้งนางหรือเปล่า
บนบ้านคออำเภอคำชะอี
โอ้บ้านเกิดขึ้นหลายหลังนะตัวนี้ไหมปลูกหลายหลังเลย โอ้
โอ้สวนยางครับบ้านอยู่ครับสวนยาง นี่เป็นเส้นทางไปอำเภอคำชะอีนะครับนี่ ทางลัดไปอำเภอ
22 กิโล
ทางลัดไปอำเภอคำชะอีครับ
จ้า22 กิโลเอาทางดีตลาดเก่งมันลอน คำเบิ่มบามมานี่
แมน
อ๋อบ้านคำเบิ่มบาม ตำบล
ครับ อันนี้เป็นบ้านคำเบิมบามนะครับตำบลบ้านข้อ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนะครับ เขตอำเภอดงหลวงสุดแล้วครับ อันนี้เป็นมาเป็นเขตอำเภอคำชะอีแล้วครับนี่ บ้านคำเบิมบาม
อ๋อ
โอ้ซื้อบ้าน บ้านคำเบิมบาม
ซื้อนักเลง
เป็นแต่คำไง บ้านคำเบิมบามนะครับ ตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารครับบ้านนี้
อ๋อ
นี่ครับ เขาวงกุชินาไล่ครับ ผมไป
ตรงไป
เรื่อยๆนะครับ นี่เป็นทางลัด มาครับยายติงมานี่ครับ
ทางสายเดินอย่างเนาะ สำนักสงฆ์อ๋อวัดค่ะวัดโอเค โอ้ มันเป็นตำบลบ้านคอเนาะ ข้ามห้วยมาแล้ว